บทที่สิบ จินดามณีปิยันมันตัง บทที่สิบเอ็ด สักกตวา สองบทนี้สวดบทละสามจบ จินดามณีปิยังมันตัง ยัสสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิวะตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสะทุ โนทีปังกะเลเทโวสุโปเสถิจินเกนจิเทโวเยสตะโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาปังจนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยัมมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัพทุโนทิปังกะเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาปังจนาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังตะ ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสะตุโนทีปัง เลเทโวสุโตสุโปเสธิกินเจ เทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาปังจนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขา ภูปะสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสัมมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาภูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาเพโลคาภูปะสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูสัพปะสัมมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพภวะพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สาธุ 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 คลิปถัดไปบทที่สิบสอง ชินบัญชร